ตอนนี้เราก็อยากให้น้องมันมีความสุขบ้างนะครับก็ เลี้ยง KFC เคยกินไหม เคยกินไหมไก่กรอบๆอ่ะ
ทำไมจะไม่เคย
เฮ้ยนายไม่เคยได้ไงเราเลี้ยงนายมาครั้งหนึ่งแล้วว่ะ
ตอนอยู่สุรินทร์
อ่า
ไง
ตอนอยู่สุรินทร์ไงกินที่อำเภอปราสาทอ่ะจำได้ไหม จำว่าได้เดี๋ยว มาจากหนาไปซะละฝากป้าดูแลน้องแตงโมด้วยนะครับ ป้าจะเอาอีกสามคนไหมเดี๋ยวผมตามหาให้ <laughs> รู้ไหมว่าเรามีพี่มีน้อง รู้ไหมเรามีเรามีพี่น้องกี่คน ไม่รู้ โอ้โห ตอนนั้นยังสติสตังดีๆอยู่นะผมไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างนะ อันนี้น้องเราไหม
น้องชายเองนะ
น้องน้องจำน้องตัวเองได้ไหม จำไม่ได้
ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอไปเชียงใหม่ด้วยกันปะ เอาแล้วใครไปด้วยอะ
แล้วไปกับใครไปเชียงใหม่ไปกับใคร ไปคนเดียวนั่งรถอะไรไป ฮะ ไม่รู้ บ่ได้ยังดอกพี่น้องเขาจำยังบ่ได้ กินได้เลย เดี๋ยวไปเอาซ้อนให้ เดี๋ยวไปเอาโค้กให้
ดูหนูจะไปเอาโค้กไหมอ่ะไปเติมน้ำน้ำเอาอ่ะ
เดี๋ยวเติมใหม่เดี๋ยวเติมใหม่
แค่ฝันลมลมแรงแรงๆพอมีแหงหัวใจ บ่ได้คิดหยังหลาย แค่ฝันเล่นเล่นๆแค่ได้เบิ่งได้แงน ทุกๆเช้าเย็นสำนี้ถือเป็นบุญตาของอาย โอ้แม่นกยุงผู้เบิดสูงอยู่เทิงฟ้า แค่เจ้าเสินลงมาเห็นไกลไกล
กินด้วยได้ไหม
ได้เบิ่งพอนี้
พี่กินด้วยนะ เอาชนแก้วหน่อยอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
ชนแก้วชนแก้ว
กินสองคำเองนะ
กินเยอะๆให้นะเนี่ย
เอาไปกินระหว่างทางนะถ้างั้น หมอไปนะ บอกว่าช้าก็ไม่เชื่อ
เคยเห็นแม่น้องเนี่ยแล้วก็พี่น้องของเขาในคลิปผมเนี่ย ติดต่อหาผมหน่อยว่าเขาอยู่ตรงไหน จะไปแอบดู นะครับ ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ แตงโม พูดเขมรได้ไหม ยายเขมรบ้าน พริกเฮ้ย ไอ้ไอ้พริกเขมรเฮ้ย <laughs> ก็วันนี้เราก็ ใครที่อยากจะช่วยเหลือน้องเนาะอยากให้น้องมี ตังค์ไว้ใช้นิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะหมายเลขบัญชีน้องไว้ นะครับ เพื่อจะได้เรียนอันนี้โตอายุเท่าไหร่แล้วยังไม่ได้เรียนเลยนะ เห็นมีข้อมูลมาว่าบอกอายุสิบสามแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงนะ ข้อมูลมาว่าสิบสามไม่น่าจะถึงสิบสามนะครับก็เกิด เอ่อใครที่อยากจะช่วยเหลือน้องเดี๋ยวผมจะแปะหมายเลขบัญชีไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีอ่ะสวัสดีครับ มีชีวิตที่ว่าเนี่ยแหละ ป้าเดี๋ยวเราจะส่งน้องกลับจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ฝากป้าดูแลด้วยนะเดี๋ยวยังไงผมก็จะ วิงวอน เอฟ ซี ให้ช่วยแบ่งเบาภาระป้านะครับพอได้มีค่าใช้จ่ายไว้เลี้ยง
ยิ้มด้วยยิ้มเออ
ไว้เลี้ยง คุณต้องโจกกันอีกวัน
ไป
ดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะแล้วต่อต่อไปนี่ก็จะไม่ได้ร่อนอีกแล้วนะครับเขาเล่ร่อนมาหลายปีแล้วนะครับอยู่กับป้าแล้วนะช่วยทำงานป้าด้วยนะลูกนะช่วยทำโน่นทำนี้ช่วยป้าทำงานนะครับเดี๋ยวป้าป้าบอกว่าจะป้าจะหาเงินซื้อโทรศัพท์ให้
เออป่าทำงาน
นะครับ นะรู้จักโทรศัพท์ไหมลูกรู้จักนะแต่จะได้มีเป็นของตัวเอง ถ้าเราเล่นแล้วก็สมองเราก็จะได้พัฒนาขึ้น นะ ไป ไปเลยลูกไป
บาย
บายบาย
บายบายมาได้
ไปเลย
มือไม่ว่าง
ป้าสวัสดีครับ